来听一下，听得懂吗？下面分别是谁的影子？宝宝来连一连吧，听得懂吗？ฟังแล้วเข้าใจไหมนะครับ ทีนี้มาลองดูคำศัพท์นะครับ第一题下面下面คือข้างล่างนะครับ ชี้ข้างล่างนี้分แบ่งเปียแยกนะครับ分别หมายถึงแบ่งแยก分别是คือนะครับ谁的ของใคร影子ข้างล่างเป็นไงครับ มีสามขีดแทนเงาเนอะ影子ก็คือเงา谁的影子เงาของใคร下面ข้างล่าง分别是แบ่งแล้วแบ่งแยกแล้วเรียงตามลำดับแล้ว是谁的影子คือเงาของใครเป่าเป้าก็คือเด็กนะครับ来มา连一连吧ลองโยงเส้นดูนะครับ连一连吧我们来做题ลองดูนะครับ第一题นะครับ第图片คือ兔子กระต่าย兔子的影子在哪里兔子的影子在哪里อ่ะเงาของกระต่ายอยู่ไหนครับ兔子的影子在这里中间是什么动物ตรงกลางคืออะไรครับคือ小熊小熊的影子在哪里อ่า最前面小熊的影子在这里นะครับแล้ว第三图片คือ猴子猴子的影子在这里啊我们来练习说一下下面分别
下面真铁。
是谁的影子
吃的水的影子。
อ่า是谁的影子คือเงาของใครนะครับ宝宝来连一连吧
宝宝来连一连的。
อ่าลองโยงเส้นนะครับเมื่อกี้เราโยงเส้นไปแล้วนะครับนะว่าเมื่อไหร่จ้วเล่นสีถีลองมาดูนะครับว่าเรามาทำแบบหัดนะครับนี้ฝึกลองหาคำตอบเองนะครับนะตี้ถีเหรียญเหรียญนะลองดูนะครับว่า答案是什么第二题影子影子选一个 A B C 还是 D นะครับ第三题来来第四题分别分别啊我们来看答案第一题连คำตอบคือ答案是 D นะครับโยงเชื่อมโยงนะครับหรือว่าโยงนะครับคืออะไรเอ่ยคือรถเชอแล้วก็มีการเคลื่อนไหวนะครับนะเราเรียกว่าเชื่อมโยงเคลื่อนที่ไป第二题影子จำอะไรครับจำสามขีดข้างหลังคือเงา答案是 B 第四题อ่ะ第三题หลายหลายก็คือมาตอบ C นะครับแล้วก็第四题分别分แปลว่าแบ่งเนอะอันนี้เป็นไม้แท่งหนึ่งนะครับนะแล้วข้างล่างเป็นมีด ฟุบมีดก็แบ่งแท่งไม้ออกไปสองแท่ง เรียกว่าเฟินนะครับแบ่งเฟินเปีย แบ่งแยก答案是 A โอเค真棒啊接下来มาดูข้อถัดไปนะครับ